ยังคงติดตามเงินชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรงวดที่ตกค้างใครยังไม่ได้ให้ติดต่อทางธนาคารธกสด่วนเลยค่ะเพื่อรับเงินเยียวยาในส่วนของคนที่ตกหล่นในครั้งนี้ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามมาตรการเยียวยาเกษตรกรโครงการภายใต้เงินช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของทางรัฐบาลนะคะเรียกกันง่ายๆว่าเงินประกันรายได้เกษตรกรหรือเงินประกันราคาข้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งอาจจะยังมีชาวนาบางรายที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินจากทางธนาคารธกสนะคะซึ่งล่าสุดคณะอนุกรรมการกำกับดูแลแล้วก็กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี่แหละค่ะเรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็การชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งแล้วก็งวดที่สิบและก็งวดที่เก้านะคะมติที่ประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่สี่มกราคมรอบที่หนึ่งงวดที่เก้าและงวดที่สิบนะคะเก็บเกี่ยวก็คือ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้นะคะข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ ข้าวเปลือกเจ้านะคะ ตันละ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสองบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ ข้าวเปลือกหอมประทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบบาทสี่สิบสองสตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ค่ะ ส่วนการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ มีอัตราส่วนที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการคำนวณให้แก่ แล้วก็ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับงวดที่เก้านะคะคุณผู้ชม ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหกบาทแปดสิบสตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ก็ สองพันหกบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ ข้าวเปลือกเจ้านะคะ ตันละห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทค่ะ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทห้าสิบแปดสตางค์ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวตันละ สี่ร้อยเก้าสิบหกบาทยี่สิบเก้าสตางค์ ซึ่งทางธนาคารธกสก็แจ้งรายละเอียดการติดต่อของคนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินในงวดที่เก้านะคะ หากยังไม่ได้รับการโอนเงินท่านก็ติดต่อสอบถามหรือว่าเช็คเงินได้ที่ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม ค่ะ และตอนนี้ทางธนาคารธกสก็ยังคงไม่จ่ายในส่วนของงวดที่สิบ เพราะว่าให้เหตุผลว่าเงินหมดแล้วเช่นกันนะคะสำหรับราคาอ้างอิงงวดที่สิบ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหอมมะลิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ชดเชยอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบหกบาทห้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ แล้วก็ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ สองพันหนึ่งบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ แล้วก็ข้าวเจ้านะคะ ราคาอ้างอิงอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทห้าสิบแปด สตางค์ ชดเชยอยู่ที่ ห้าร้อยหนึ่งบาทสี่สิบสอง สตางค์ ข้าวหอมประทุมธานีค่ะ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบห้า บาทแปดสิบสี่ สตางค์ ส่วนต่างชดเชยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทสิบหก สตางค์ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบหก บาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทสี่สิบเก้า สตางค์นะคะ คุณผู้ชม ทั้งนี้หากยังไม่ได้รับเงินจากทางธนาคารธกสอ่างงวดที่สิบ ยืนยันออกมาแล้วว่าเงินหมดนะคะ แต่คนที่อยู่ระหว่างงวดที่เก้าก็สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้ที่ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม แล้วก็เพียงใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็คลิกคำว่าค้นหานะคะ หรือว่าช่องทางการติดต่อก็สามารถติดต่อได้ที่ทางธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศ แต่ว่าเป็นเวลาทำการนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที หรือว่า call center ที่ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันค่ะ หรือจะเป็นลูกค้าสัมพันธ์ หนึ่งห้าเก้าสาม บริการในวันและเวลาทำการ แล้วก็สำนักงานใหญ่นะคะ ศูนย์ สอง ห้า ห้า แปด หก ห้า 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 นี่คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน งวดที่ตกค้างไม่ว่าจะเป็นงวดที่เก้า งวดที่สิบ หรือตั้งแต่งวดที่หนึ่ง ถึงงวดที่สิบ เลยก็ได้นะคะ ติดต่อทางธนาคารธกสได้ค่ะ Esan Zap จะพยายามติดตามการประชุมครม.มาฝากคุณผู้ชมว่าจะมีข้อมูลข่าวสารที่จะจ่ายเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างไรแบบไหนทำไมนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาฝากแค่นี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ